อยู่หน้าโซน D โซน C อ่ะโอเคต่อไปเป็นโซนห้ามเข้า เอาใครจะเป็นตัวแทนเข้าไปสักคนหนึ่งนะครับสรุปเข้าได้ไหมฮะเข้าได้นะครับมีเจ้าหน้าที่พาไปไปได้ถึงทะลุปลุกโปร่งนะครับโซน
เข้าได้ค่ะเอาเข้าได้ค่ะ
D ห้ามเข้านี่เป็นโซน มีอะไรบ้าง ตรงนี้นี่ ข้างบน เอาข้างบนดีกว่าไปข้างบนดีกว่าครับ
ข้างบน
นะ ให้คุณฝิ่นนำ
ข้างบนก็เป็นบ่อขุนปลาทองนะคะจะมีทั้งไฮแบ็กแล้วก็ทองมาเลค่ะ
อ๋อเป็นบ่อขุนปลาทองไปดูบ่อขุนกันครับ เอาอะไรดีเอา high back
อ่าถ้าบ่อนี้จะเป็นไฮแบ็กค่ะ
high back เหรอครับโอเค อ่าเดี๋ยวให้ตากล้องขึ้นไปก่อน เดี๋ยวผมตามไปแล้วกัน ตัวนี้เป็นอะไรนะฮะ
อ่าบ่อนี้เป็นไฮแบ็กค่ะ
high back เหรอฮะ
ค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชม high back นะครับนี่คือ high back อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่าอายุประมาณหนึ่งปีอะค่ะ
high back หนึ่งปีนะครับต้องเรียนท่านผู้ชมก็คือ high back ก็คือเป็นเป็นเป็นลูกผสมนะครับ
ลูกผสมระหว่างทองอินโดกับทองมาเล
อ่าทองอินโดกับทองมาเลนะครับพ่อแม่พ่อเป็นทองมาเลแม่เป็นทองอินโดอะไรประมาณนี้นะครับลูกออกมาก็จะเป็นส่วนผสม นะแล้วก็ โหแต่มีการเปิดเปิดข้ามหลังแล้วก็หัวทองด้วยนะ
ใช่ค่ะ
นี่เป็นอืม
อันนี้ก็เป็นลักษณะพิเศษของไฮแบ็ก
ถือว่าเป็นคุณภาพเลย
เอ เอฟ อะค่ะ
อืมเป็นลักษณะพิเศษและเอ่อตัวนี้นี่คือเพาะด้วยหรือเปล่าครับ
อ่าเรานำเข้าค่ะ
นำเข้ามาแล้วก็ขุนนะครับไซส์ใหญ่
ใช่
โห high back ระดับนี้ที่ถ้าบางตัวเนี่ยบางตัวแยกแยกออกมาเนี่ยเนี่ยอย่างตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย เนี่ยถ้าซูมได้เนี่ย เห็นไหมครับ ตัวนี้เนี่ย มันเอาสามารถเอาไปสู้กับมาเลได้เลยนะ
ได้ค่ะ
แต่ทีนี้ต้องไปทำจัดสภาพแวดล้อมหลายๆอย่างพวกความเงาความอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างบางมาเลบางตัวก็ไม่ได้หมายความว่าจะเงา
ใช่ปลาร้อยตัวก็ไม่เหมือนกันร้อยตัวค่ะ
ใช่ไหมเออ ใช่ไหมครับร้อยตัวก็ไม่ได้เงาทั้งร้อยตัวนะครับแล้วก็มาเลละมาเลก็เยอะแยะก็ไม่ได้มีสะกิดหัวทองอย่างนี้เนาะโอ้โหเนี่ย ถือว่าคุณภาพใช้ได้นี่กี่ตัวครับเนี่ยอุ้ยโทษที นี่สักประมาณกี่ตัวได้
อันนี้น่าจะมีประมาณสามสิบสี่สิบตัวค่ะ
สามสิบสี่สิบตัวเนาะอยู่ในบ่อนี้อายุประมาณ กี่ปีนะเมื่อกี้ผมขอโทษ
ประมาณหนึ่งปีค่ะ
ประมาณปีหนึ่งปีหนึ่งขนาดนี้นะครับเลี้ยงเลี้ยงในตู้ไม่น่าถึงนะ
ก็คือเลี้ยงขุนเลี้ยงรวมมันจะแย่งอาหารกันกินนะคะ
เออเลี้ยงรวมปีหนึ่งนี่ผมเลี้ยงที่บ้านไซส์นี้เนี่ยต้องมีแบบว่าเกือบสองปีอะ
ก็จะโตเร็ว
เลี้ยงตัวเดียวคือกินอาหารแบบว่ากินมั่งไม่กินมั่ง อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกอีกอีกบ่อหนึ่งแล้วกัน นะครับผมเป็นห่วงตากล้องมากเลย เพราะว่า เอาไหนดีครับ เดี๋ยวให้คุณฟินนำไปบ่อไหนบ่อนี้อะฮะ
บ่อนี้แล้วกันค่ะ อันนี้เป็นบ่อทองมาเล
บ่อทองมาเล เออนี่ นะเพิ่งจะเห็นทอง high black กันมาเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็นี่มาดูทองมาเล อายุประมาณเท่าไหร่ครับคุณฟิน
อ่าบ่อนี้ประมาณสองปี
อ๋อนี่คือสองปีก็จะเอ่อสองปีนะครับก็จะเห็นชัดๆว่ามันจะใหญ่กว่าเมื่อกี้นิดนึง อ้วนกว่า
อ้วนกว่า
ความยาวพอๆกันนะครับอ้วนกว่านะฮะ เดี๋ยวหาซูมสักตัวหนึ่ง เอาตัวนี้ก็ได้ใกล้ๆเนี่ยกำลังมาเนี่ยชัดๆอ่าเห็นนะครับข้ามหลังนะครับตัวนี้เป็น blue base นะ ดูยากนิดนึงนะครับปลาที่อยู่ใน ปกติปลาที่อยู่ในตู้ขาวก็ดูยากอยู่แล้วนะครับตอนนี้มาอยู่ในในบ่อที่เป็นสีขาวอีกยิ่งดูดูยากแต่ว่าก็จะสามารถที่จะดูความนี่ก็ blue base เหมือนกันดูใกล้ๆนะครับหัวทองชัดเจนนะอันนี้จะมีความเป็นหัวทองมากกว่าบ่อ high black เมื่อกี้ high black เมื่อกี้คิดว่าสุดยอดแล้วนะ บ่อนี้ก็สุดยอดกว่าอีกนะครับ ใหญ่กว่าอุ้ยแล้วมีมีบ่อเล็กด้วย เป็นมาเลเหมือนกันหรือเปล่าฮะ
อะไรเหมือนกันค่ะอันนี้เป็นชุดเล็กค่ะ
อ๋อ เป็นชุดเล็กนะครับ อ่ะ ถ่ายหน่อยแล้วกันต้องปีนต้องปีนเล็กน้อย ปีนเล็กน้อยนะครับกล้องเราออกแนวเรียลิตี้หน่อยนะครับก็จะแบบ อืมนี่ชุดเล็กนี่ชุดเล็กนี่จะขาวๆเนียนๆหลายตัวเหมือนกัน บ่อกรองนี่อยู่ตรงไหนอะครับ
บ่อกรองอยู่ด้านหลังค่ะ
อยู่ด้านหลังดูดขึ้นมาใช่ไหมเอาเอาลงไปเอาน้ำลงไปลงไปกรองข้างล่างแล้วก็แล้วก็ปั๊มขึ้นมา
อ่าแล้วก็พ่นออกมา
อืมอันนี้ให้อาหารอะไร
อ่าบ่อนี้ให้ปลาทูค่ะ
ให้ปลาทูน้ำพริกปลาทู
อร่อยค่ะ
ปลาทูนะครับ เอ่อให้ปลาทู ปลาทูจริงๆเนี่ยผมก็ไม่เคยให้นะปลาทูนี่มันมันน้ำมันเสียง่ายไหม
<laughs> อืมถ้ากินไม่หมดเสียง่ายค่ะคือเราต้องให้แต่พอดีอะค่ะไม่ให้เหลือ
อืม อืมแต่ว่ามันก็เหมาะกับปลารวมอะนะมันไม่ค่อยจะเหลือเนาะปลา
ใช่
อืมเห็นแล้วก็แบบว่าโอ้โห เนอะนั่งหาโต๊ะกินกาแฟนะครับแล้วก็ดูปลาเพลินๆไปนะครับบ้านใครมีอย่างนี้นะก็ ก็ก็ยินดีใจด้วยแล้วก็โทรมาชวนผมไปนั่งกินกาแฟบ้างก็ดีชอบนะครับอามีอีกบ่อหนึ่ง อ้าวทำไมอันนี้ต้องต้องมีสแลนบังแดดด้วยครับ
อ่าป้องกันพวกตะไคร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อตะไคร่ขึ้นเหรอฮะ แต่บ่ออื่นไม่เห็นมีตะไคร่เลยอ่ะ
ก็จะมีบางอยู่ด้านด้านหลัง
อ๋อมีนิดนึงนะครับตัวนี้ตัวแสดงว่าแสดงว่าแดดแดดแดดเข้าตะไคร่นี่เยอะหน่อย
แดดใช่แดดส่องค่ะ
นะครับ อ่าบ่อนี้แตกต่างละ บ่อนี้ไม่ใช่ Arowana ละครับ อ่ามีบ้างมี Arowana เงินบ้าง แล้วก็นี่เลยอาราไพมาตัวเป็นๆนะครับ Arowana ตัวเป็นๆอาโรเอ่ออาราไพมานี่หาดูหาดูง่ายนะในในห้างสรรพสินค้าแต่หมายถึงว่าถ้าตัวสวยๆจริงๆก็หาดูยากเหมือนกันเนาะจริงๆ
ใช่ค่ะ
ต้องไปดูที่เชียงรายใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
เออในนี้ที่ผมเห็นมีอะไรบ้าง เทพาไกลๆนะครับแล้วก็นี่ Arowana เงินในตัวยาวๆนะครับ นี่ Arowana เงินว่ายเข้ามาแล้ว แล้วก็มีปลาปลาอินซีเนตหรืออินซีเนตแล้วแต่คนจะเรียกนะครับนี่ Arowana เงินมาแล้วสวยเหมือนกันสวยเนาะใหญ่ Arowana เงินนี้ยาวมากเลยประมาณยาวประมาณเท่าไหร่เนี่ยจริงๆยี่สิบกว่านิ้วนะเออ
อืมมันยาวได้เป็นเมตรนะคะ
เกินอ่ะนี่ว่ายี่สิบห้ายี่สิบหกนิ้วมันยาวอ่ะมันยาว มีมาอีกตัวละอาราไพมาตัวใหญ่ อันนี้ก็ยังไม่ถือว่าใหญ่เนาะยังถือว่าเป็นไซส์เล็กไซส์เด็กอยู่
ใช่ยังถือว่าเป็นเด็กๆอยู่ค่ะ
เด็กก็ยังดูแบบสำหรับเรานี่ลงไป โอ้โห นี่มี <laughs> ท่านผู้ชมเทพาเทพาสั้นมาแล้ว เทพาสั้นน่ารักมากเลยนี่เบอร์ศูนย์นี่เนี่ย เนี่ยโอ้โหไซส์นี้เลี้ยงกันขนาดไหนให้มันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย เทพาสั้นปกติมันก็โตโตยากอะครับ คือมันทำไงให้มันใหญ่ขนาดนี้คุณฝิ่น
ก็ต้องเป็นอย่างที่เห็นในสถานที่ไม่กว้างๆหรือเปล่า
อืม แล้วมันต้องเลี้ยงรวมด้วยไหมเกี่ยวไหม หรือว่าเอาสถานที่กว้างๆมันก็ มีโอกาสที่จะใหญ่ขึ้นได้ปกติเขาเลี้ยงกันในตู้มันไม่ใหญ่ไง
อันนั้นมันจำกัดพื้นที่ค่ะ
ใช่ไหม มีตะภาพหนึ่งตัว
แล้วก็นู้นเด็ดเลยเป็น
เออมี
เทล
red tail ด้วย มี red tail อยู่ไกลๆซ้ายมือนู่นเลยสุดเลย red tail นะครับ เห็นไหมฮะไกลๆนู่นเลย เห็นไหมฮะนี่นี่นี่ red tail เผือกว่ะฮะ
เผือกค่ะ
ตัวเริ่มเลยครับ red tail นี่ก็ดุนะปลาปลาปลาบ่อนี้ดูแล้วโหด กัดกันบ้างไหมเนี่ย
ก็มีบ้างค่ะถ้าเกิดว่าให้อาหารไม่เต็มที่
ครับเพราะแต่ละตัวนี้คือที่ผมมองดูแล้วที่ไม่ดุก็จะมีไม่มีอะครับอินซีเนสก็ใช้ได้เหมือนกันนะตัวไซส์ขนาดนี้แล้วก็ อาราไพมาไม่ต้องพูดถึงนะครับเทพาซันนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยใครดูแล้วมันดูแล้วว่าน่ารักเทพาซันนี่ซัดกัน ไล่ชาวบ้านเขาเหมือนกันเทพาซันนี่ไม่กลัวมังกรนะ ผมบอกได้เลย
ไม่กลัว
ไม่กลัวครับเทพาซันมันเหมือนกับมันมันไม่ไม่สนใจใครมันว่ายไล่ไปเรื่อยๆ โอเค
มันจะกัดผิวน้ำอะค่ะ
ครับ อ่ะสามบ่อ ของชั้นลอยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู ในส่วนของอะไรดีนี่อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นถังเพาะ
ถังเพาะ
อาร์ทิเมียค่ะ
พาทิเมีย เอาไว้ทำอะไรอะครับ
ก็เอาไว้อนุบาลลูกปลาใบอ่อนค่ะ
อ๋อก็คือปลาตัวเล็กๆที่ยัง่เป็นอนุบาลอยู่ใช่ไหมครับ
ใช
อันนี้มันมันสามารถที่จะเอาไปเพาะมันเป็นอาหารที่ใช้เพาะกับปลาอนุบาลปลาทั่วๆไปใช่ไหมไม่จำเป็นไม่จำเป็นจะเพาะเป็น
ใช่ค่ะ
Arowana
ก็คือจะเป็นลูกปลาใบอ่อนถ้า Arowana มันจะเล็กเกินไปอะค่ะ
อ๋อโอเค
ถ้า Arowana จะเป็นไซส์ใหญ่กว่านี้หน่อยเป็นโตเต็มวัยแล้ว
อืมครับอืมอืมอืม นะอันนี้เป็นทะเลเนาะน้ำเค็มน้ำเค็ม
น้ำเค็มค่ะ
น้ำเค็มเค็ม เมื่อกี้ โอเค
เมื่อกี้จับแมงสาบมา
เออเมื่อกี้จับแมงสาบอยู่ใน Farm อยู่เลย เอ่ออ่ะตรงนู้นดีกว่า อันนี้ก็เป็นอาหารอีกเหมือนกัน อันนี้เป็นอะไรฮะ
อันนี้เป็นหนอนนกค่ะ
หนอนนก
นี่เห็นนี่คือเป็นพ่อแม่หนอนนก
อันนี้คือพ่อแม่หนอนนก
ใช่ค่ะ
หมายถึงหนอนนกที่เราให้
ให้ปลากินค่ะ
ให้ให้ Arowana กินนะครับแล้วนี่คือหนอนยักษ์อันนี้คือเราเห็นกันปกติอยู่แล้ว นี่เขาให้อะไรเขาให้หนอนยักษ์กินอะไรครับ
อ่ากินผักค่ะ
ผักใช่ไหม
ก็มีเสริมผักอะไรอย่างงี้
อืมมีผักกระหล่ำผักกาด นะครับหนอนยักษ์ แล้วถ้ามันโตมามันเป็นตัวไหน
อ่าถ้าหนอนยักษ์ใช่ไหมคะ
มีไหม
ถ้าหนอนยักษ์โตมาจะเป็นตัวนี้ค่ะ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่อันนั้นเป็นพ่อแม่หนอนนก
อันนี้เป็นพ่อแม่หนอนนกเอามาดูพ่อแม่หนอนนกก่อน นี่คือพ่อแม่หนอนนก นี่นะครับหมายความว่าหนอนนกที่เราเลี้ยงเลี้ยงไปถ้ามันมันเป็นกลายเป็นตัวมันก็เป็นตัวนี้ฮะ
ใช่ค่ะเป็นแมลง
เป็นแมลงนะครับ หนอนนกโตมาไม่ได้ไม่ใช่เป็นผีเสื้อนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นด้วงยังมีคนหลายคนยังคิดว่าโตมาแล้วเป็นผีเสื้ออยู่เลย นี่นะครับเป็นแมลงปีกแข็งชนิดหนึ่งอันนี้ก็เอาไปให้ปลากินไหม
อ่าไม่ดีค่ะให้เป็นหนอนดีกว่า
ไม่ดีเนาะมันน่าจะ
เก็บไว้เพาะพันธุ์ดีกว่าค่ะ
เออมันน่าจะย่อยยากนะแมลงปีกแข็งมันปีกแข็งด้วยแหละ อ่ะ นี่คือหนอนนกตอนโต คุณฝิ่น confirm ทีนี้เรามาดูหนอนยักษ์ตอนโต เอามาตัวอย่างมาตัวหนึ่ง หนอนยักษ์
อ่าถ้าเป็นหนอนยักษ์พ่อแม่นะคะ
จับเข้าไปหมดเลยเนาะเจอตัวนั้นตัวนี้จับเข้าไป หนอนยักษ์มันกัดไหม
ก็จะมีเกี่ยวๆคันๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไอตัวนี้มันกัดไหม
ไม่กัดค่ะ
ผมไม่เคยไม่เคยจับเลยท่านผู้ชม จะว่าเชยก็เชยเหอะ อ่ะจะมีใครเคยจับ
ใครจะคิดนะคะว่าหนอนนี้
อันไหนพ่อไหนลูก อ้าวล่วงละ ตัวเนี้ยพ่อ ตัวเนี้ยลูก แต่ดูลูกน่ากลัวกว่าเยอะเลย นะครับโตขึ้นมา อ๋อหนอนยักษ์โตมาเป็นอย่างนี้ก็ไม่ใช่ผีเสื้อนะครับ <laughs> บางคนก็ยังคิดว่าเป็นผีเสื้อกลางคืนเป็นผีเสื้ออะไรอ่าลงไปครับลงไปกินก็ให้อาหารเป็นอาหารเสริมเป็นผักนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
โอเคโอ้ได้ได้ความรู้ใหม่นะครับเห็นกันเป็นๆเลยอ่ะปิด ต้องปิดด้วยใช่ไหม
ปิดค่ะเพราะว่า มันจะหนีได้ค่ะ
อ๋อปีนขึ้นมาหนีได้นะครับโอเค นะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันต่อครับ